สวัสดีค่ะ พักตอบคำถามนะคะ คำถามแรกค่ะ บอกว่า การที่เราเห็นคนที่เราไม่ชอบถูกทำร้าย หากเราไปยินดีในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา คือสมน้ำหน้าเขา แบบนี้จะถือว่าเราทำบาปไหม เพราะเราก็ไม่ได้เป็นคนไปทำร้ายเขา มันคงเป็นกรรมสนองกรรมของเขาเอง ก็เราบอกแล้วไงนะคะ ที่ว่าเวลาที่เรา เห็นคนเขา ทำบุญแล้วเขานั่นเนี่ย แล้วเราก็ไปอนุโมทนากับเขาเนี่ย เราก็ได้บุญด้วย นี่เราเห็นเขา ทำร้ายถูกทำร้าย เขาทำบาป เราก็ไปอนุโมทนากับเขาด้วยอะค่ะ เราก็ต้องได้บาปด้วยสิคะ เพราะบุญเราอนุโมทนากับเขา เราเดินได้ปีติชุ่มชื่นมา นี่เราไปสมน้ำหน้าเขา เราไปอนุโมทนา ดีที่มันถูกทำร้าย เราก็ต้องได้บาปด้วยอะค่ะ อันนี้เป็นความจริงนะคะ เพราะว่าหลวงปู่ บุญจันทร์ค่ะ ที่ท่านเคยเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าชัยวานเนี่ยค่ะ ท่านเป็น ไส้เลื่อน แล้วก็ พระเนี่ยท่านจะไม่ยอมผ่าตัดไส้เลื่อน จะใส่กางเกงหรือว่าอะไรที่รัดที่พยุงเอาไว้ก็ไม่ได้ค่ะ ท่านก็ไม่ยอม ท่านเล่าบอกว่าเนี่ยเมื่อเด็กๆเนี่ยค่ะ แถวบ้านเนี่ยก็มีคนที่เขาทำหมันวัว ท่านก็ไปดูค่ะ ไปดูแล้วแหมท่านก็ตื่นเต้น แล้วท่านก็ รู้สึกหมอเก่งมาก ท่านก็ไปชื่นชม แล้วก็แทนที่จะไปนึกว่าวัวมันก็เจ็บ มันก็เดือดร้อนนะคะ แหมท่านดีใจ ท่านก็เลยเนี่ยค่ะ บอกว่าด้วยกรรมอันนั้นเนี่ย มันก็เลยทำให้ท่านเป็นไส้เลื่อน หรือว่าคนบางคนเนี่ยที่เขาชอบดูไก่ชนนะคะ และที่มันเอาเดือยเกี่ยวลูกตาอีก ฝ่ายหนึ่งออกมาได้เนี่ย แล้วเขาก็ไปดีอกดีใจชื่นชมว่าแหมอีไก่ตัวนี้มันเก่งเหลือเกินเนี่ย แล้วเสร็จแล้วตอนหลังเนี่ยค่ะ เขาก็มีเหตุที่ทำให้ตาเขาเนี่ยคล้ายๆถูกอุบัติเหตุแล้วก็มันบอดนะคะ พอเขามาเข้าใจเข้าหรือครูบาอาจารย์อธิบายบอกว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาไปชื่นชมกับไอ้ไก่ชน แล้วเขาก็ไปแหมมันเก่งเหลือเกิน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยบางทีเราไม่ได้ทำเองอะค่ะ แต่เราไปนิยมชมชื่นใน สิ่งที่เขาทุกข์เดือดร้อนเนี่ยเราก็เลยพลอยได้รับอันนี้ไปด้วยเหมือนอย่างกับที่บอกว่าเวลาอนุโมทนาบุญนะคะเราเห็นคนอื่นเขาทำบุญแล้วก็สาธุแล้วเราก็พลอยปีติไปด้วยเนี่ยค่ะเราสาธุที่เขาทำบาปสำเร็จนะคะเราก็ต้องพลอยได้รับบาปไปด้วยแล้วค่ะ เพราะใจมันอยู่ที่เจตนาถ้าเราไป ชื่นชมยินดีในความดีมันก็ดีชื่นชมยินดีในความไม่ดีเราก็พลอยร้ายไปด้วยค่ะ กรรมมันสนองของเขาก็ส่วนเขานะคะแต่ของเรามันก็เอี่ยวไปด้วยค่ะ ที่ว่าเวลาที่เรา เห็นคนเขา ทำบุญแล้วเขานั่นเนี่ยแล้วเราก็ไปอนุโมทนากับเขาเนี่ยเราก็ได้บุญด้วย นี่เราเห็นเขา <laughs> ทำร้ายถูกทำร้ายเขาทำบาปเราก็ไปอนุโมทนากับเขาด้วยอะค่ะเราก็ต้องได้บาปด้วยสิคะเพราะบุญเราอนุโมทนากับเขาเราเดินได้ปีติชุ่มชื่นมานี่เราไปสมน้ำหน้าเขาเราไปอนุโมทนา ดีที่มันถูกทำร้ายเราก็ต้องได้บาปด้วยอะค่ะ